สวัสดีครับนักลงทุนทั้งหลายนะครับแล้วก็นักลงทุนนะครับอย่างผมนะครับ เป็นไงครับเมื่อคืนนะครับอังกฤษครับอังกฤษนะครับเกือบไม่รอดนะครับเกือบไม่รอดโดนยิงนำไปก่อนครับโดนเดนมาร์กนำยิงไปก่อนเลยนะครับก่อนที่ไปตีเสมอได้ครับแล้วก็ต่อเวลานะครับได้ลูกจุดโทษนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปเด้งออกมาซ้ำอีก2นะครับซ้ำดับ2นะครับไม่พลาดนะครับ โอ้ถ้าเกิดเมื่อคืนเสมอกันในเวลา120นี่อังกฤษเหนื่อยยิงลูกโทษนี่เสียวเลยนะครับ ว่าจะรอดไม่รอดแต่ที่ไม่รอดวันนี้แน่นอนครับที่ไม่รอดไม่รอดแล้วครับเห็นไหมแต่ใครได้ออกของเมื่อเช้านะครับถือว่ารอดแล้วครับรอดใช่ไหมนะครับตอนนี้ดัชนีลบไป30จุดนะครับจากเมื่อเช้าลบ15นะครับลบ21แล้วเด้งขึ้นมาเหลือ10ลบ15ลบ11นะครับแล้วตอนบ่ายเทลงมาอีกนะครับอาจจะมีล็อกดาวน์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมานะครับจะล็อกแน่ไม่แน่นะครับอย่าใช้คำว่าล็อกดาวน์พร่ำเพรื่อนะครับล็อกดาวน์หรือจะควบคุมการเข้าออกพื้นที่นะครับตอนนี้ลบ30จุดนะครับ 1546.05 นะครับลบ 1.9% จะ 2% นะครับเมื่อกี้คง 2% แล้วนะครับมาดูนี่อันดับหนึ่งนะครับหุ้นแบงค์นะครับหุ้นแบงค์นะครับแบงค์จะแบงค์จะ BANK Bank นะวันนี้นำมาโดย K Bank นะครับ ลบ5บาทนะครับเกือบ 4% ครึ่งนะครับราคาหุ้นลบ5บาทก็เกือบ 4.27% นะครับ ร้อยละ5ร้อยละ5เลยนะครับปตท.พี่ไม่ไปไหนเลยนะครับแถมถอยต่างหากนะครับปตท.พี่เทพก็ลงนะครับ โอ้วันนั้นเห็นกระทู้บอกน้ำมันมาน้ำมันมาเซ็ตเด้งแน่นอน 1,600 ทะลุแน่นอนนะครับมันไม่ทะลุนะครับมันไม่ทะลุนะครับแต่วันนี้ได้หุ้นโรงพยาบาลมาช่วยนะครับ แต่ที่เหมือนเดิมผมไม่ค่อยชอบนะครับโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ชอบเลยนะครับ มันอยู่กับความเจ็บป่วยกำไรจากความเจ็บป่วยของผู้คนนะครับไม่ชอบนะครับ SCB ลง BBL ลงด้วยนะครับ BBL ขอต่ำ100นะครับ SCB กลับถ้ากลับทางเดิมที่60เลยนะครับแต่85คนก็เอากันแล้วแหละ SCB นะครับงวดนี้ ถ้าสถานการณ์ไม่แย่กว่านี้นะครับ85ก็เอาแล้ว SCB BBL ต่ำ100นะครับคงเอาที่90ใช่ไหมครับ90 BDMS โรงพยาบาลนะครับยังขึ้นอยู่นะครับ เมื่อเช้าขึ้นเยอะกว่านี้นะครับนะการกุลจุฬารัตน์โอ้โหโหดไหมนะ442ลงมาเนี่ยหายไปเท่าไหร่นะครับ คอตโต้ยังเขียวอยู่ได้นะครับ GC แดงแล้วลบ 1% ครึ่งนะครับเดินเรือนะครับเมื่อเช้า 20.5 นะครับ PSL หายไป50ตังค์แล้วนะครับย่อลงมาถือว่าย่อแล้วกันนะครับนะ GC คอตโต้นะครับ GPSC โรงไฟฟ้านะครับหุ้นโรงไฟฟ้านี่งวดนี้นี่สงสัย มาจากลาดเลยนะครับโทษน้องลาดตัวเดียวเลยเนี่ยน้องลาดเลยน้องลาดตัวเดียวเลยพาเซกันทั้งกลุ่มเลยนะครับ ปูนซีเมนต์ยันอยู่นะครับสีเขียวที่2บาทนะครับบวก2ครับนะครับ418นะครับ วิภาโรงพยาบาลนะครับมาครับเมื่อเช้าหายไปที่ 264นะครับ264 CMR ครับเชียงใหม่ล้านนาจ้าล้านนาสวยๆจ้าเมือง สาวงามเมืองเหนือนะครับ ไม่รู้ผมถอดใบหุ้นมาแล้วนะครับก็เมื่อเช้าก็ไฮไปเท่าไหร่ประมาณ3บาท22มั้งครับBCH นะครับอันนี้ถือเป็น new high จะ new high แล้วมั้งครับเนี่ย ยังเป็น กราฟเป็นตัว V เลยนะครับ V กระดกมาเลยนะครับ วันนี้ก็นะครับเชิญทัศนาตาม สบายเลยนะครับนะ CMR นะครับโอ้322นะครับ322แล้วขายหมูสิเราขายหมูแล้วสิขายหมูแล้วสิฮะ RCI นะครับ RCI นี่เอ๊ะตกลงว่าออกนอกตลาดใช่ไหมหมด tender offer แล้วใช่ไหมครับ ผมก็ออกนอกตลาดด้วยนะครับว่ากันไปนะครับ วินะครับตัวเนี้ยวินะครับวินะครับวิเนี่ยวิเนี่ยวินะครับตัวนี้นะครับ PR พระราม 9นะครับย่อลงไปนี่เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับย่อขึ้นไปเด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับดูกราฟหน่อยสิ อ๋อย่อขึ้นมาใช่ไหมอ๋อ11.3เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ YGG นี่มีเจ้าแน่นอนนะครับ YGG RCL นะครับใครติด RCL อยู่แถว60 บาท62 บาทยกมือขึ้นเฮ้ย มัน67ใช่ไหมดอย67ใช่ไหมครับ67 68ครับดอยนะโอ้เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะครับเยอะนะโอ้67 บาท70นะครับดอย RCL นะ อ้าวเนอร์ Impact นะครับ Impact บวก40 ตังค์นะครับ Impact น่าสนไหมครับเนี่ย Impact รัฐบาลจ่ายนะครับมาเช้า มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ก็ที่ว่าก็คือจ่ายนะครับจ่ายเงินเช่านะครับเขาก็บอกวันละแสนอะวันละ190,000หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่า100,000นะครับ เช่าไปนะครับ นะครับเช่า Impact นะแล้วเดี๋ยวก็จะไปเพิ่มที่ ดอนเมืองนะครับอาคารคลังสินค้าดอนเมืองที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะขยายเป็น เป็นอะไรเป็นเตียง เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ลาดพร้าวนะครับหุ้นโรงพยาบาลมานะครับแล้วก็ RJH นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี AHC ใช่ไหม ACH หรือ AHC ACH อ่ะเอกชนอะไรนี่แหละที่ว่าลงจาก40 บาทลงมาเหลือ15 บาท14 บาท15 บาทนี่นะครับ แล้วก็นี่แหละ วันนี้มี2เรื่องใช่ไหม ไอ้เรื่องขยันแต่เรื่องโง่ๆใช่ไหมข้าราชการมันได้เงินเดือนทุกวันทุกวันสบายนักใช่ไหมก็เลยคิดเอ้ยเดี๋ยวนักลงทุนมาเก็บภาษีนักลงทุนมันเลยดีกว่านะครับล้านหนึ่งจ่าย 1,100 บาท 1,100 บาทผมได้เรือรบลำหนึ่งเลยนะผมได้เรือรบลำหนึ่งเลยนะครับเนี่ย โอ้ย เราเสียเปรียบทุกอย่างครับรายย่อยรายใหญ่เทรดก็ได้ค่าคอมถูกกว่าใช่ไหม เทรดติดก็ให้นักวิเคราะห์ในโบรกตัวเองที่